คนเราพอถึงช่วงเวลาหนึ่งหน้าตาก็เปลี่ยน หรือคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆ เราก็ว่าหน้าตาของพวกเขาเน่ะเปลี่ยนไป ตัวละครในวิดีโอเกมก็เหมือนกันครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ในระหว่างภาคหรือปีในแต่ละภาค ผู้พัฒนาอาจจะมีการเปลี่ยนมือกันบ้าง ตัวละครที่เคยหน้าตาออกแนวใสๆ ก็จะมีความดุมีริ้วรอยอะไรมากขึ้น หรือว่าอะไรต่างๆ นานาบนใบหน้า แสดงถึงสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นผ่านพ้นมา วันนี้นะครับช่อง SoulXl ก็จะมานำเสนอ 10 ตัวละครที่น่าเปลี่ยนในวิดีโอเกม จะมีตัวไหนกันบ้างไปรับชมกันเลย เริ่มกันที่คนแรก ดันเต้จาก Devil May Cry ไล่กันตั้งแต่ปี 2001 ใน Devil May Cry ภาคแรกนะครับ ดันเต้ในสมัยนั้นได้ถูกออกแบบให้ดูเป็นนักล่าปีศาจผมเป๋ปิดตาหนึ่งข้าง แต่พอมาในปี 2003 สิ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปคือสีทรงผมกับทรงผมที่เริ่มเห็นหน้าเขาชัดขึ้น รวมทั้งชุดที่เปลี่ยนไปจากภาคแรกมาก
You called?
หลังจากออกมาได้ 2 ภาคได้ไม่นาน ภายในปี 2003 ก็ได้กำเนิด Devil May Cry ภาคที่ดีที่สุดออกมา และหน้าตาของดันเต้ภาคนี้ ผมว่าส่วนตัวผมชอบหน้าตาของภาคนี้ที่สุดละ
It's you. Huh. It's been a long time. I don't want another boring party.
Get off my back.
But you promised me a party, and that's what I want.
That's up to your skills.
และในตอนปี 2007 ก็ได้มีการ์ตูนที่มีชื่อว่า Devil May Cry The Animated Series เขาก็ยังออกแบบให้ดันเต้มีความเหมือนกับภาค 3 ในวิดีโอเกมแถมหล่อมากขึ้นด้วย แต่เมื่อเราถัดมาในอีกหนึ่งปีในปี 2008 Devil May Cry 4 ก็ได้กำเนิดขึ้น และนั่นแหละเราผู้เล่นก็จะเริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ความดูมีอายุขึ้นของตัวเอก บวกทั้งยังมีตัวละครมาใส่อย่างเนโรซึ่งผู้เล่นอย่างเราก็คงพอจะเดาๆออกแล้วแหละว่าพระเอกสุดเท่ของเราใกล้โดนเขี่ยตัวกระป๋องแล้ว แต่เหมือนดันเต้แบบหนุ่มจะขายดีกว่า เพราะว่าในปี 2011 ในเกม Marvel vs Capcom 3 กับเกม Ultimate Marvel Capcom ก็จะมีการปรับให้ดูหนุ่มหน้าตาเหมือนเดิม แต่นั่นคือการเปรียบเทียบนะครับ ผมจะเทียบในซีรีส์ของ Devil May Cry ไปเลยละกัน พอมาในปี 2013 ภาคที่เล่าถึงดันเต้ตอนวัยหนุ่ม หรือตอนวัยรุ่นเนี่ยแหละ เป็นภาคที่ผมว่าทำออกมาได้แย่จนลืมหน้าตาแบบเก่าไปเลย และภาคนี้เป็นภาคที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว
Bad day for a hangover.
และมาในปี 2019 เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดันเต้ โตขึ้นก็แก่ขึ้นนี่แหละ และก็เก๋าขึ้น แต่ส่วนตัวผมรับได้อยู่นะ ดูหล่อในแบบรุ่นเดอะดี และไม่รู้ว่าในอนาคต ผู้พัฒนาเขาจะเอาบทพี่แกออกตอนไหน ตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆแล้ว
First come, first serve on the targets, right? Music to my ears. Hurry up, Dante!
Whoa, you are the infamous Dante. My grandmother is Nell Goldstein, the gunsmith that made all your fancy weapons.
Guess I get to see it with my own eyes.
ถัดมาอยู่กับหนุ่มผมแสกกลางขวัญใจผู้เล่นอย่างลีออนในเกม Resident Evil ในสมัย PS1 ปี 1998 ที่พระเอกหน้าหล่อของเรายังเป็นตัวเหลี่ยม และยังเป็นตำรวจวัยใส กราฟิกในสมัยนั้นก็ไม่ได้สวยเหมือนสมัยนี้ แต่พอมองรวมๆแล้ว ในสมัยนั้นนับว่าทำหน้าตาของคาแรคเตอร์
You're a cop, right?
ตำรวจจบใหม่ออกมาได้ดีทีเดียว
Yeah, first day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you.
Mine's Claire, Claire Redfield. I came to find my brother Chris.
และในภาครีเมคเทคโนโลยีก็ได้บูรณะหน้าของลีออนได้สมบูรณ์แบบ และไปปะติดปะต่อกับภาคอื่นได้อย่างไม่งงเลย
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
แต่เราข้ามไปไกลแล้วขอย้อนกลับมาในปี 2005 ก่อน ในภาคที่ 4 เป็นภาคที่ผมชอบหน้าตาของลีออนในภาคนี้ที่สุด
Guess that's a local's way of breaking the ice.
แล้วที่ดู สมส่วนกว่าภาค 2 เยอะดูมีกล้าม แถม หน้าตา ก็ดูหล่อ
Sorry to have bothered.
บวกกับทรงผมสุดเท่ มันดูใหม่ไปหมดในสมัยนั้น ทั้งหน้าตาและการเล่น
Freeze! I said freeze!
แต่พอมาในปี 2009 ในภาค The Dark Side Chronicle หน้าตาแกก็กลับไปเหมือน Resident Evil 2 ใน PS1 แต่มาในกราฟิกที่สวยขึ้นบน PS3 ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะ แต่ภาคนี้ผมเฉยมาก
As the trees above protect you from the dark. Our great river will watch you as you dream until
Leon.
และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึงในปี 2012 ในภาคที่ 6 เรียกได้ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่หน้าตา ฝีมือการต่อสู้สุดโหด แถมยังมีระบบเตะต่อยเข้ามาอีก แม่งผมนึกว่าดูมวยไทยรายวันอยู่ แต่ถ้าคิดว่าภาคนี้ลีออนดูเปลี่ยนไปเหมือนคนที่มีไอเทม full แล้ว ในภาคเวนเดตตาฉบับแอนิเมชันใครที่เคยดูมาแล้วเรียกได้ว่าหน้าตาของลีออนน่ะได้ก้าวข้ามความหนุ่มมา มากเลย แต่ตัวละครพวกนี้ใกล้ปิวแล้วแหละ ตั้งแต่เขาได้นำอีธานเข้ามาใน Resident Evil ภาคใหม่ และหากเขายังเอาตัวละครเก่ามาลง มันก็อาจจะกลายเป็นเกม Resident ที่กลายเป็นคนแก่แสดง ลีออนคงนั่งรถเข็นไล่ยิงซอมบี้ใน Resident 16 อะไรประมาณนั้น ขออยู่ต่อกันในเกม Resident Evil อีกสักพักละกัน กับตัวละครที่มีชื่อว่า
Jill Valentine.
จิลวาเลนไทน์นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบ ถึงแม้ในภาคแรกที่เล่นตอนเด็กก็ยังไม่รู้ว่านั่นคือจิล
Hey, Wesker, where's Chris?
Jill, no. You don't want to go back out there.
มารู้สึกชอบจริงๆก็ภาค 3 เนี่ยแหละ เพราะมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีชุดเกาะอกกระโปรงสั้น
You're safe.
ก็คนญี่ปุ่นเขาออกแบบมานี่นะ มันก็ต้องน่ารักน่ารัก
It's finally over. Huh?
แต่พอมาภาค 5 นี่สิ มันดูไม่ใช่จิลไปเลย หัวสีทองผมยาว ชุดรับรูป ก็คงเป็นภาคที่สำหรับตัวผมไม่ชอบเอามากๆ คือมันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย และดูเหมือนผู้สร้างเนี่ย ก็อยากให้คนติดตาจิลในแบบที่ภาค 5 มากกว่า เมื่ออยู่ในเกม Ultimate Marvel vs Capcom 3 เขาก็เอารูปแบบของภาค 5 เนี่ยมาใส่ทั้งดุ้นเลย
Live and let die.
แต่เมื่อพอมาอยู่ในเกม Project X Zone 2 เพิ่งนึกขึ้นได้มั้งว่าจิลเนี่ยต้องหัวสีน้ำตาล
フォローを頼む。
後ろから狙うわ。終わらせる。
แต่ถ้าถามส่วนตัวผมว่าภาคไหนชอบและดูน่ารักนะ ผมว่าภาครีเมคที่ดูสวยและดูดุในเวลาเดียวกัน อันนี้มันก็ดูบ้ากามไป เอาปกติดีกว่า ตัวละครถัดมานะครับริวจากเกม Street Fighter ริวปรากฏตัวในครั้งแรกปี 1987 ที่ภาคแรกของซีรีส์ Street Fighter ก็ยังคงมีแค่ริวตัวละครเดียวที่ให้ผู้เล่นได้บังคับ ในตอนนั้นหน้าตายังต้องใช้จินตนาการ เอาเองว่าเป็นนักสู้หัวแดง และหน้าตาในภาคแรกก็ดันไปทางฝั่งยุโรปซะมากกว่า แต่พอมาในภาค 2 นักสู้หัวแดงกลับหายไปเป็นนักสู้หัวดำแทน เอ๊ะมันยังไงเนี่ยแถมหน้าตาก็เปลี่ยนไปซะจำไม่ได้เลย ตัวผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็จะจำท่าทางการปล่อยพลังและชุดที่สวมใส่ซะมากกว่า ก็จะมีภาคอัลฟาเนี่ยแหละที่เราเริ่มเห็นหน้าของริวชัดขึ้น คิ้วเข้มผมเรียบ หน้าตาที่หล่อขึ้น ชุดต่อสู้สีขาวที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ริวดูหล่อใสแบบญี่ปุ่นอยู่แบบไม่นานครับ เมื่อหน้าตามันเปลี่ยนอีกทีก็เมื่อ Street Fighter X Tekken ในปี 2012 ซึ่งมันก็เริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ภาคก่อนๆแล้วแหละ มันทำให้ริวดูบักอึดขึ้น และดูพันๆเหมือนคนงานก่อสร้างซะมากกว่า
共に戦えるのは久しぶりだな、ケン。そうだな。悪いな、俺たちが勝つぜ。
พอมาในปี 2020 ใน Street Fighter 5 มันก็ดูแปลกตรงอวตารหนึ่งแหละที่ใส่หนวดเครามาให้ริว มันดูแปลกมากเพราะหนวดเคราจริงๆ มันขึ้นกับคนเอเชียมันเป็นไปได้ยากมาก แต่ก็ว่านะครับ แต่ริวเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำออกมากี่ทีก็ไม่แก่สักที ก็มีแต่ภาค Tekken แหละที่ผมดูว่ามันแก่ ถึงภาคล่าสุดที่อวตารเขาใส่หนวดมาให้แล้ว มันก็ยังดูไม่แก่เลย แต่ผมชอบริวในเวอร์ชั่นญี่ปุ่นซะมากกว่า ที่มาดูหล่อใสแบบนี้ ไม่เอาลุงหนวดอย่างเงี้ย และภาคต่อๆไปผมนึกภาพริวไม่ออกจริงๆ อันดับ 5 เคโทจากเกม God of War ในภาคแรกนะครับที่เราได้รู้จักเขาก็ในปี 2005 บางคนก็เรียกเกมนี้ว่าไอโลนซ่าหรือไอโลนใช้โซ่ก็มี รูปร่างหน้าตาก็ออกแบบมาให้เป็นที่จดจำได้ง่ายมาก รอยแผลทางด้านตาขวา รอยสักทางด้านตาซ้าย ร่างกายใหญ่ ใช้ดาบโซ่เป็นหลัก ตัวเคโทสของเราเองเนี่ย ถ้าเรามองแบบผิวเผินมันคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมาก ไม่ได้มีทรงผมที่เปลี่ยนไปเหมือนตัวละครอื่นๆ แต่ถ้าเราไล่ตั้งแต่ปี 2005 ถึงปี 2018 เทียบ cutscene เทียบรูป จะเห็นได้ชัดเลยในแต่ละปีที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก แต่นี่ผมจะไม่รวมภาคยิบย่อยนะครับ จะรวมแค่ 1 2 3 4 แต่ถ้าจะให้บอกว่าหน้าไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุด ผมว่าก็คงเป็นหน้าตาของภาคล่าสุดที่ดูกี่ทีกี่ทีก็น่ากลัวกว่าภาคอื่นเป็นไหนๆ นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าตาและระบบการเล่นที่โดนใจผู้เล่นเอามากๆ และก็ดูดุสมวัยซะด้วยสิ ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งคน ที่ยิ่งมีภาคใหม่ พี่แกก็ยิ่งแก่ขึ้น จนแฟนเกมบางคนบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้อยากเล่นเกมที่มีตัวละครหลักแก่ๆนะ กับลุงสเน็กของเราในเกม Metal Gear Solid
Old Snake.
เกม Metal Gear Solid นะครับ กำเนิดครั้งแรกในปี 1987 และตัวละครในเกมเราก็คงเดาหน้าตาเขาไม่ออกแน่ๆ ถ้าไม่ดูจากภาพหน้าปก และพอมาในภาค 2 ในปี 1990 เราก็ยังมองไม่ออกอีกแหละว่าหน้าตาจริงๆแกเป็นยังไง แถมทางทีมงานก็ได้เปลี่ยนสีชุดมาจากเดิมมาเป็นสีเขียวแป๊ด แต่ถ้าเรามองภาพรวมในสมัยก่อนมันก็คล้ายกับแรมโบ้มากๆ พอมาในภาคที่เราจะเห็นหน้าแกชัดขึ้นก็ภาคในปี 1998 เป็นหน้าตาของทหารหนุ่มที่ทำให้เราร้องอ๋อจริงๆหน้าสเน็กอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับพอมาในปี 2001 ก็ได้เปลี่ยนหน้าตาเฮียแกอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมว่าผมชอบหน้าตาแบบนี้มากดูความเป็นทหารและดุดัน และเขาก็ยังคงคอนเซปต์หน้าตาแบบนี้ไว้ จนมาถึงภาคที่ทุกคนแปลกใจในปี 2008 Metal Gear Solid 4 แกกลับกลายเป็นตาแก่หน้าเหมือนคนขายไอติมแถวบ้านผม และภาคนี้แหละที่โดนแฟนเกมวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก จนเฮียโคจิมะเนี่ยเอาภาคไรเดนมาบังหน้าได้สักพัก แต่พอมาในปี 2014 ก็กลับมาหนุ่มขึ้นจากเดิมนิดหน่อย ก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะงงว่าเอ้ยเดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวแก่เดี๋ยวอะไร ก็ถ้าเป็นผู้เล่นปกติก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ เพราะถ้าให้ผมไล่ไทม์ไลน์แต่ละภาคเนี่ยมันต้องเรียงเรื่องราวกันยาวเลยว่าเรื่องไหนเกิดก่อนเกิดหลัง และแถมทั้งมีตัวละครที่เป็นบิ๊กบอส กับสเน็กที่เป็นร่างโคลนอีก ผมจะไม่พูดถึงละกัน ทีนี้เราไปดูพวกที่ยิ่งมีภาคใหม่ยิ่งหล่อยิ่งสวยกันบ้าง ในอันดับที่ 7 อยู่กับสาวนักโบราณคดีกับลาล่าคอฟจากเกม Tomb Raider ในสมัยปี 1996 ตอนที่ยังเป็นยุคเหลี่ยม เกมเมอร์หลายคนก็มองว่าเธอน่ะสวยแล้วในตอนนั้น จนมาถึงในปี 1997 ถึง 1999 ในภาค 2 และภาค 3 ก็เริ่มพัฒนาจนหน้าตาเธอเนี่ยเริ่มชัดขึ้น
I don't want to be misrepresented by that retarded researcher you've just been with.
Lara.
I, Semerkhet.
จนหลายคนมองว่ามันเหมือนกับแองเจลิน่าโจลีมันก็เลยกำเนิดหนังขึ้นในปี 2001 กับอีกภาคในปี 2003 ใครหลายคนก็โอเคนะ ถ้าเจ๊แองเจลิน่าเขามารับบท เพราะมันก็ดูคล้ายกัน ทั้งในเกมและฉบับภาพยนตร์ และตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2008 หน้าตาเธอเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มาตลอด เหมือนกับดาราสาวแองเจลิน่า ส่วนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยก็มาถึงปี 2013 กับหน้าตาที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปคนละคนเลย แต่ส่วนตัวผมชอบนะ มันให้ความสมจริงทางด้านเทคโนโลยี และเธอก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่จนเกินไป แต่ก็เหมือนผู้เล่นชอบความหน้าเด็กของเธอในปี 2013 ที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้น ภาคในปี 2015 และในปี 2018 เราก็ยังเห็นลาล่าคอฟในลุคของสาววัยรุ่นกันอยู่ และก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่ายิ่งมีภาคใหม่ เธอก็ยิ่งสวยขึ้นสาวขึ้นซะด้วยสิ อันดับที่ 8 ลิงก์จากเกม Legend of Zelda เปิดตัวเมื่อปี 1986 ในรูปแบบตัวเหลี่ยม แต่ถ้าเรามองในภาพเกมเราก็คงเดาหน้าตาของพี่แกไม่ออกแน่นอน ถ้าไม่เทียบดูจากปก พอมาในปี 1987 ก็มีการปรับเปลี่ยนใบหน้า และการเล่นเป็น 2D ซึ่งหน้าในภาคนี้ผมว่ามันก็เหมือนกับกอบบินมากๆ ก็คงไม่ต่างจากภาพหน้าปกภาคแรกแหละ จนมีการปรับมาเรื่อยๆ จนถึงปี 1998 ที่เราจะพอเดาได้แล้วว่าเขาเนี่ยหน้าตาเป็นเอลฟ์หัวทองชุดเขียว มีโล่และดาบคู่ใจ แต่ตัวละครนี้ไม่แก่ผมก็ว่ามัน make sense นะ เพราะพวกเอลฟ์เนี่ยมันจะมีอายุยืนกว่ามนุษย์มาก เกมเซลดาเป็นเกมที่มีภาคย่อยเยอะนะครับ ผมจะย่อไปปี 2006 เลยแล้วกัน ที่เหล่าผู้เล่นเราจะได้เห็นหน้าตาของเขาชัดๆในภาคนี้แหละ ดูมีความแข็งแรงและทะมัดทะแมงกว่าภาคก่อนหน้านี้พอสมควร แต่พอมาในปี 2014 เราก็จะเห็นชัดกับหน้าตาของตัวละครนี้มากขึ้น กับความหล่อคมของหน้าตา และก็ความไหลลื่นของเกม แต่ไม่ว่าจะมากี่ภาคกี่ภาค อย่างที่ผมบอกไปจำได้ไหมว่า หน้าตาพี่แกเนี่ยก็จะหนุ่มมาออกมาเรื่อยๆจนถึงภาคล่าสุดในปี 2017 จนถึงปี 2020 เป็นภาคที่ผมว่าหล่อที่สุดแล้วในตอนนี้ บวกกับ gameplay ที่น่าสนใจ กับ skill item ที่มีการปรับเปลี่ยนให้สวยขึ้น และก็มีตัวละครให้เยอะขึ้น
And monsters too. Now, of all times.
ในอันดับที่ 9 และ 10 ขอรวบเลยละกันกับคลาวและเซฟิรอสใน Final Fantasy 7 แน่นอนว่าตัวละครพวกนี้เริ่มต้นจากตัวละครที่เป็นสี่เหลี่ยมกันมาทั้งนั้น ในปี 1997 หน้าตาของทั้งสองก็จัดได้ว่าหล่อกินกันไม่ลงเลยทีเดียว ถึงแม้กราฟิกในสมัยนั้นอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนกับปัจจุบัน แต่มันก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันหน้าตาดีในสมัยนั้นมากๆ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรพอมาในปี 2005 ฉบับหนังเราก็จะเห็นหน้าตาของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว
久しぶりだな、クラウ。
นับตั้งแต่นั้นมาหน้าตาของคลาวกับเซฟิรอสก็มีมาตรฐานแบบนี้มาตลอด
精魂をなくしたのか。残念だ。
ผมจะยกตัวอย่างในภาครีเมคปัจจุบันละกัน ในปี 2020 เรียกได้ว่ารีเมคซะลืมภาพต้นฉบับไปเลย แต่ผมคิดว่ามันก็คงจะไม่มีภาคต่อแล้วแหละ ให้มันเป็น Final ภาคอื่นๆเอาละกัน ขอจดจำพวกเขาเหล่านี้ไว้แบบนี้ เพราะผมก็ไม่ได้อยากเห็นคลาวกับเซฟิรอสหน้าตาแก่มานั่งฟันดาบกันหรอก มันคงดูแปลกพิลึก เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับตัวละครหน้าตาเปลี่ยนในวิดีโอเกม มันก็ยังมีอีกหลายตัวละครนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึง หรือถ้าบางตัวถ้าพูดไปแล้ว ผมแค่เปรียบเทียบนะครับว่าหน้าตาเปลี่ยนไป ไม่ได้เล่าถึงเรื่องราว แล้วก็ไม่ได้ยกมาว่าภาคไหนขึ้นก่อนขึ้นหลัง ไม่ได้ไล่ไทม์ไลน์ด้วย ท้ายนี้นะครับใครอยากดูต่อให้มันมี part 2คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับจะได้ตัวละครพวกนี้ยกขึ้นมาพูดกันอีกใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย